มาจ้าพี่น้อง อ้าว คุณเหม็นนี่พอได้รับเชิญ พามาดู นี่ก็คือเครื่องมือชนิดหนึ่งของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องว่าตู้อีหยังนี่ อันนี้คือตู้ตู้ไฟเฮาจ้าพี่น้องตู้ไฟ โอ้ยมืด ยายจันเอามาให้เบิ่งอันนี้คือเครื่องไฟเฮาพี่น้อง มืดแหน่จักหน่อยเด้อ เวลาไฟดับเฮาก็สิใช้เครื่องตัวนี้เนาะ ปั่นน้ำ ตีน้ำใบพัดให้กุ้ง ยายจันพามาเบิ่ง เวลาไฟดับเฮ็ดจั่งใดน้อเนาะ นี่ล่ะค่ะนี่ล่ะ นี่แม่เหม็น นี่คือเครื่องไฟสำรองไฟฟ้า เครื่องสำรองไฟเวลาไฟดับนะคะ เอามาให้เบิ่ง บางคนก็อาจสิสงสัยหาไฟดับเฮ็ดจั่งใดสิว่า นี่ล่ะค่ะ ตัวนี้ล่ะ เครื่องไฟค่ะ เครื่องแทนไฟฟ้า คันไฟฟ้าดับเราก็ใช้ตัวนี้เลย ปั่นขึ้นให้บ่อกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ ยายจันบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ มืดแหน่จักหน่อยจ้ะ มืดแหน่จักหน่อยมันบานอยู่ข้างในเนาะ อยู่ข้างใน ไปเลยโคล่าไปเลย มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อออกมาเบิ่งแจ้งๆ เครื่องไฟสำรอง ไฟเราดับใช้ตัวนี้เลยพี่น้องนี่ล่ะ บางคนสงสัยเนาะเพิ่นเคยถามมาดูอยู่ เวลาไฟดับเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า อันนี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณ พี่คุณน้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปให้จ้า โอ้ยมือก็ได้